มาลองชิมกันดูหยดเลย
เออเอออันนี้ของแม่ ทำไม ชุนเหรอ
มือสั่น ไอ้น้ำเนี่ยมันเหมือนกินน้ำมันคือเหมือนกินน้ำล้างไก่อ่ะ
ไหม
โอเคครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel King Size ครับวันนี้เราจะมากินอาหารอินเดียกัน วันนี้เรามาร้าน Mama Restaurant นะครับเราจะมาลองชิมดูเอาเป็นว่าร้านที่เราเคยมาแล้วนะ นู่นติดติดกันเลยอ่ะห่างกันนิดเดียว เนี่ย นั่นนะครับที่เราเรียกเราเคยมา เรามาลองดูเมนูอาหารแบบ คร่าวๆแล้วกัน โอ้เยอะนั่นเนี่ย เลือกไม่ถูกเลยนั่งข้างในหรือข้างนอกดีมะ ฮะ นั่งข้างในไหมดูดูน่าจะเย็นๆเนาะ เออ วันนี้ก็พาม้ามากินเพราะม้าชอบและอยากกินอาหารอินเดียมากๆมา รอดูกันว่าเราจะสั่งอะไรกินกันบ้างนะครับทุกคน จัดไปพี่เขาออกมาต้อนรับแล้วละ มาเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยเป็นไงมะเมนูสั่งอะไร รู้ยัง ฮะโอเคตอนนี้นะครับก็คือเราอ่ะไม่รู้เลยว่าเราจะสั่งอะไรนะ แต่ว่าผมจำได้ว่าผมดูในเพจมาก็คือว่าเขามีเมนูแนะนำให้เรานะ เราต้องขอดูก่อนนะโอเคเรามาดูเมนูที่เขา แนะนำกันนะว่าเราควรจะกินอะไรที่มาที่นี่หนึ่งนั่นก็คือ ปานีรูปี อะไรนะครับพี่ไอปานีรูปีนี่คือ
สิ่งไหนไหนขอดูหน่อย
อ่าไอเนี่ยครับ ปานีรูปีปิปานีปุรีเออ
ปานิปุริไอ้บ้า
ปานีปุริอันนี้ครับนี่มันมามันมากี่ลูกพี่เก้าเก้าลูก
โอเค
โอ้ เยอะอยู่เยอะไม่เป็นไรได้ได้ได้เฮ้ยผมอยากลองนี่ว่ะ
เอาเลยเอาเลย
เนื้อแกะกับเนื้อแพะ
เออบ้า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 ไม่กินนะเอาเนื้อแกะเนื้อแพะกินเองนะ
เฮ้ยมาแล้วก็ต้องลองหน่อยเดี๋ยวนะลองไม่นะลองเองไง
ไม่ลอง เออไม่กินนะ
ชื่นใจไหม
คุณเอาไหนแพะเนื้อแกะกับเนื้อแพะเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรดี
ไหนดูหน่อย
แพะไหมเรากินแกะเคยกินแกะแล้ว
เอาเอาแผล
เอาลองเอาแพะ อันนี้พี่ อร่อยใช่ไหม
มีไก่เอาไก่ด้วยอ่ะกินเอาโปรตีนไก่หน่อย
อร่อยนะอร่อยอร่อย มีน้ำอะไรบ้างครับพี่
ลัสซี่
ลัสซี่คือ
โยเกิร์ตปั่น
อะไรนะครับ
โยเกิร์ตปั่น
ฮะ เอาใหม่พี่ขออีกที
น้ำเปรี้ยว
น้ำเปรี้ยว
นมนมเปรี้ยวนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวปาน
อ๋อนมเปรี้ยวปั่นหืม
อยากจะต่อยหน้าคุณจริง
ตอนนี้อาคินกำลังจะเทสขนมหวานอินเดีย จัดไฟลูก ขึ้นตาไหม
ใหญ่ไหม
ลองดูสิ
กัดกัด
อร่อยไหม
ดูมือเอ้ย
อร่อยไหมอร่อยไหม
โชว์ให้ป๊าป๊าดูสิ
อืมอร่อยไหมครับ ว้าวเยี่ยมเลยทำไงเยี่ยม เยี่ยม
แย่มอะไรอ่ะ
ได้กัดหน่อยสิ
เออเอาแฟนลองดูสิ เป็นไงบ้าง
อืมอร่อย
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยมาลองดิลองดิขอลองคำหนึ่ง มาให้ป้ากินบ้างมา
ไม่ไม่
ชิมหน่อย
อร่อย ไหว
อืม
ไหว
อืมไหว
ไหวไหวไหม
อร่อย เฮ้ยไม่หวานมากอ่ะอร่อยอ่ะเนี้ยทำไมวันนั้นทำไมผมสั่งมันเจอแต่หวานเจี๊ยบวะ <laughs> อืมอร่อย
ย่อยหิวย่อย
อืมเฮ้ยอันนี้ไม่หวานมากนะเฮ้ยอันนี้อร่อย
นี่เลย
อืม
เหมือนมะพร้าว
มะพร้าวแป้งเหมือนแป้งแปรใส่กับนมนมกลิ่นนมนมเน้นนมหนักๆเลยเนาะ
แต่ว่าไม่หวานมาก มันมัน
ว้าวมันมันใช่มันมัน
กินกินกิน
ทุกคนครับตอนนี้แกงเรามาแล้วนี่ทุกคนเรามาดูแกงแพะกันก่อน มันมาในถ้วยเหล็กอย่างนี้นะครับทุกคนเอามาลองเลย ดมดูดิว่าเป็นไง ไม่มีกลิ่นเท่าไหร่นะ อืมนี่เป็นแป้งนานใช่ไหมที่เขาแนะนำมาเนาะมีแป้งนานกาลิกกับแป้งนานธรรมดามาชิมทุกคน เรามาเริ่มชิมกันที่แป้งนานก่อนเลยนี่ อันนี้เป็นนานกาลิก
กิน
กาลิกจะนิ่มกว่า
อืม อืม
กาลิกจะนิ่มกว่า
อืม
เพราะมันมีตัวกาลิกลงไปมั้ง
ไม่รู้ว่ากินยังไงเนาะจิ้มดีกว่าไหม ตัก อืม อืม อืมแกงแพะครับ ลองชิมเนื้อกันดูเป็นไง
อืม
อืม
Anybody?
อืม
มันคืออะไร
อืม อร่อยนะ ผมกินไม่รู้สึกถึงความเป็นแพะเท่าไหร่รู้สึกเหมือนแบบ มีความเป็นกึ่งกึ่งกระดูกหมูตุ๋นกับเนื้อตุ๋นน่ะ อืมอร่อย แซ่บๆเลยคือแบบอันนี้จะแบบค่อนข้างจะแบบเผ็ดร้อนนะครับทุกคนเนี่ยเผ็ดร้อนมากๆอืม แล้วอันนี้มาแล้วนี่ นี่ ไว้นี่เลยอืม
น้ำอะไร
อันนี้คือ อะไรนะอะไรปุริปุรินะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันเอาลอง ข้างในนี้ผมคาดว่าน่าจะ
ชิม
<laughs>
อะไรอ่ะ
กลิ่นเหมือนไก่ดิบ ความรู้สึก อ่ะเดี๋ยวชิมน้ำจิ้มก่อนสองตัวเขาบอกว่าให้ใส่น้ำจิ้มให้เต็มนี่เลยใส่สองตัวพอๆกันชิมน้ำจิ้มนี้ก่อนว่ารสชาติเป็นไง
มันคืออะไร
รสชาติแปลกมากเลยอันเนี้ย
อ่ามาแล้ว
เหมือนน้ำ อืมอันนี้หวานหวาน
อันนี้
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับเฮ้ยอันนี้มันน้ำเหมือนไก่กลิ่นน้ำไก่ดิบเลยอ่ะ
กูบอก
<coughs> อันนี้หนักอ่ะ เฮ้ยเหี้ยอันนี้มันกลิ่นมัน แปลกๆว่ะ อันนั้นมาจิ้มอะไร
ไม่หรอ
<laughs> เขียวเขียว โอ้ยนี่น้ำเราน้ำ mango เราก็มาแล้วด้วยนะครับ โอเคเราลองกินกันดูนะครับเขาบอกว่าให้ใส่อันเนี้ยครึ่งหนึ่งสอง
ระวัง เออรู้แล้ว
เออระวังว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สาม
เฮ้ยให้บอก
สี่ อะไรนะครับ
ใส่เต็มเต็มแล้วก็กิน
อ๋อใส่ให้เต็มทั้งก็คือพอๆกันใส่ทั้งสองอย่าง
ร้อน
อืม มาลองชิมกันดูหยดเลย
เออเอออันนี้ของแม่ ทำไม ชุนเหรอ
โอ้ ช่องผมไม่มีการแสดงนะครับของจริง <laughs> มือสั่น
พูดไม่ได้
คือ
หวานอร่อยไหม
ไอ้น้ำเนี่ยมันเหมือนกินน้ำมันคือเหมือนกินน้ำล้างไก่อ่ะ มันเหมือนเหมือนไก่ดิบอ่ะมันไม่รู้อ่ะไอ้น้ำนี่อะไรอ่ะพี่
น้ำเคี่ยว
มันคืออะไรพี่มันคือน้ำมาจากอะไรพี่บอกบอกผมหน่อยได้ไหมมันคือน้ำมาจากอะไรพี่ประมาณไหน
มามาอินเดียนะ
โอ้น้ำหมักเหมือนน้ำหมักน้ำหมักอินเดียเลยนะพี่ อืม กลิ่นมันแบบทำให้ผมรู้สึกแบบงงมาก
แล้วข้างในมันเป็นอะไร
ข้างในมันเหมือนแกะมันเหมือนกับไอ้พวกเครื่องกะหรี่อ่ะ เหมือนผัดกะหรี่ข้างในก็กินได้แต่น้ำนี้ผมมีปัญหากับน้ำนี้
ตัวน้ำเนี่ยเดี๋ยวอันเนี้ย
น้ำนี้เหมือนมะขามเหมือน
ชิมหน่อย
อันเนี้ยมันเย็นๆน้ำเนี้ย เหมือนมะขามเปียกใส่กับพวกมาไอ้พวกกลิ่นเครื่องเทศอันนี้อร่อยแต่อันนี้ไม่ไหวอ่ะ
อร่อย เอ้ยกินแต่อันนี้ดิ
อืม
อันนี้มีอะไรบ้างอ่ะไอ้กิน
อันนี้เป็นน้ำส้ม ไอ้ไม่ใช่น้ำส้มไอ้น้ำเลยนะน้ำมะม่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูอะไรข้างในมันมีอะไรบ้างเนี่ย
อืม
หนูชิมก่อน
อืมหืม เฮ้ยอันนี้อร่อยมะม่วง
น้ำปั่นอร่อย
ชิมดู
เงียบ
มันอร่อยอยู่ อร่อยอยู่ชิมดูแต่หวาน
เอ้ยชน
หวานคำเดียว
อืม
<laughs> อันนี้ผมกินไม่ไหวจริงๆไม่รู้ว่ามันทำมาจากอะไรเหมือนกันอยากถามมากเลยอะว่ามันคืออะไรถ้าให้ผมวินิจฉัยอะ กลิ่นมันเหมือนน้ำล้างมันเหมือนน้ำที่แบบ แบบหมักอะไรสักอย่างอะ แต่เขาบอกเมนูนี้เด็ดนะ
อร่อยนะ
เนี่ยเขาบอกเมนูนี้เด็ดนะ
พอแล้วไม่ต้องใส่เยอะ
อืม มันคืออะไร
อันนี้อร่อยนะ
อร่อย
จับแบ่งนี่มาเลยอ้วน ชิมชิม ลูกเอาไปยกไปทั้งลูกละ
นี่คืออะไรไม่รู้ อันนี้คืออะไรไม่รู้ทุกคนดูก่อน
อืม
อันนี้ใบไส้เลย
เอาชิ้นเล็กชิ้นเล็กชิ้นเล็ก
อืม เฮ้ยดูแล้วเหมือนจะอร่อยอันนี้มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะทุกคน
พอจะช้อน
น้ำจิ้มเป็นอะไรไม่รู้ครับแต่ผมจะลองแตะชิมก่อนแล้วกัน
อ่ะซ้อมอ่ะเธอไม่ต้องเลยเธออะ
อือหือ เฮ้ยทุกคนนี่มาอีกแล้วอันนี้น่าจะเป็นเกี๊ยวทิเบตหรืออะไรป่ะเอ้ยอันนั้นทิเบตเมื่อกี้ไหม
เอออืม
ทิเบตที่เรากินกันไปแบบสากๆหน่อยไหม
อ่าอ่า
เออ อันนี้อะไรไม่รู้ อ่ะลองดูอันนี้เหมือนเกี๊ยวซ่านะทุกคน เกี๊ยวซ่าครับกลิ่นเกี๊ยวซ่ามาก อ่ะลองกินไปจิ้มจิ้มก่อน
น้ำจิ้มมันคือซอสมะเขือเทศหรือเปล่า
ซอสอะไร
อ่ะคุณกินอันนี้ไหม อันที่ป๊าป๊ากินนะป่ะ
มันคือซอสอะไร
มันคือเกี๊ยวซ่า มันเหมือนทาบัสโก อันนี้มันเหมือนเกี๊ยวซ่าที่ที่เหมือนใช้แบบไก่ทำอ่ะ
อย่าดึงนะ
อกไก่อ่ะจะแบบ กินแล้วรู้สึกเหมือน ออกเหมือนแบบว่า
กินไหมเนี่ย
ได้โปรตีนสูงมาก เผ็ดมากเผ็ดแบบเผ็ดร้อนอ่ะ
ไม่ร้อนหรอก
เดี๋ยวเรารอต่อขนมหวานเลยดีกว่า
ของหวานเลยคุณ
นี่ครับทุกคน ขนมหวานมาแล้วครับนี่ หน้าตาเหมือนไอติมในนมอ่ะ เอ้ยผมว่าเหมือนผมเคยกินแล้วนะไอเนี้ย
มันเป็นสปอง
กินยังไงวิธีตัดเหรอ
สปองที่ ใช่ก็ตัดก็กัดอะสิยกขึ้นมาหน่อยเลย
มามามา
อร่อย
อร่อย
อันเนี้ยท็อปเลย
นี่อร่อยว่ะเนี้ย
มันเหมือนฟองน้ำที่แบบชุบนมอ่ะ
อืม อร่อยไหม
กินหน่อย มันติดฟัน
โอเค
ไม่กินหรอก
เอาออกขมไปปลายมันมาจากไหนวะไอความขมเนี่ย
ให้ลูกชิม
เนี่ยไปกินกินมาหน่อย
บีบน้ำออกหน่อย
อืม <laughs> ขนลุกขนลุก อร่อยไหมอร่อยพี่แต่ว่าผมก็งงๆนะบางอย่างไม่เคยกินอ่ะรู้สึกแบบ กินเข้าไปแล้วอะไรวะเนี่ยงง นี่ปลากินหมากหน่อย <laughs> เออให้พี่เขาทำให้
ทำไมครั้งที่แล้วไม่กิน
อ้าว
ทำไม
มันต้องเทสสิว่าดูว่าเราแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่ามันมีเย็นกับอะไรนะครับ
อ๋อ
โอเคครับ
เอาสุดเย็นนะครับสุดเย็น หอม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 
ครั้งที่แล้วยังไม่แข็งแกร่งครั้งนี้แข็งแกร่งแล้วเหรอ
ลองดู โอ้ครั้งนี้ผมแข็งแกร่งขึ้นน่าจะเยอะแล้วล่ะ
ล้างปาก
ล้างปากล้างปาก
ทำไมมาแม่อุ้ม ปวดฉี่ไหม
กินได้ กินได้นะ <laughs> กินได้
เอาเลย ได้
อร่อยเนี่ย กินบ้างเหรอเอาจริงดิ อืม มันออกเหมือนเหมือนเดิมแป้งเย็น
เฮ้ยแต่ว่าครั้งนี้แข็งแกร่งขึ้นแล้วนะ
เหมือน ใช่ผมแข็งแกร่งขึ้นอยู่แล้วคนเรามันต้องพัฒนาดิโทนี่ Restaurant กับ Mama ลองมากินกันดูครับทุกคนวิกูดเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณ
ทำไม ไปไหนไป
ครับ
กินมากด้วยเหรอ
ผมลองกินดูครับ
อันนี้เดียวเมานะ
เมาครับอืม
อ้าว ไอ้ห่าเดี๋ยวมึงจะขับรถไหวเลย
หวาน
พอแล้วอย่าเคี้ยวเยอะแล้ว
เดี๋ยวเมาเจอด่างแล้วซวยคายดีกว่าเดี๋ยวเมาหมาก